สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ วันนี้เราจะมา random กันเนาะคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไร เรามาดูกันซิว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรนะจ๊ะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะดูเพื่อเป็นเพื่อนกัน ดูเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ นะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครใจดีก็กดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยก็แล้วกัน คุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ เรามาดูกันซิว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ไพ่ใบที่1ไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่4ไพ่ใบที่5ไพ่ใบที่6ไพ่ใบที่7ไพ่ใบที่8ไพ่ใบที่9ไพ่ใบที่10อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อน10ใบคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ใบที่1เปิดมาเลย เงินจ้ะการเงินอุ้ยบางคนรอคอยมานานการเงินที่ช้าการเงินที่ คุณรอคอยมาแสนนานอุ้ยคุณกำลังจะโชคดีเรื่องการเงินนะกำลังจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาในเร็วๆนี้ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่ก่อนหน้านี้รอคอยการเงินเอ้ยคุณกำลังจะได้แล้วคุณกำลังจะมาแล้วการเงินเริ่มมาแล้วดวงเริ่มดีขึ้นแล้วคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะในเร็วๆนี้การเงินมาจากอะไรการเงินมาจากการงานการเงินมาจากการ take action การลงมือทำการงานมีโอกาสนะที่จะเจริญเติบโตโอ้โหเหมือนกับว่า ทำแล้วได้เงินอะไรประมาณนี้คุณกำลังจะได้เงินจากการลงมือทำของคุณนะการงานของคุณกำลังจะโดดเด่นการงานของคุณกำลังจะก้าวหน้าการงานของคุณกำลังจะ มีทิศทางเป็นไปในทางที่ดีโอ้โหเงินมาอีกแล้วจ้าการเงินมองเห็นพลังงานของคนที่กำลังจะรับการช่วยเหลือการสนับสนุนการ support เรื่องการเงินมองเห็นพลังงานของคนที่ใจบุญใครบางคนชอบช่วยเหลือใครบางคนชอบทำบุญใครบางคนน่ะมีความเมตตาสูงมีความเป็นผู้ให้ผลบุญกุศลกำลังจะเกื้อหนุนในสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ ช่วงนี้การเงินนะช่วงนี้พึ่งพาขอความช่วยเหลือใครก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ มีคนที่มีจิตเมตตาที่พร้อมจะให้พร้อมจะช่วยคุณนะการเงินดีนะบุญกุศลสิ่งที่คุณได้ทำกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่ดีๆตอบแทนกลับคืนมาเช่นเดียวกันโอ้โหพลังงานของคนใจบุญคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้พลังงาน6เหรียญเป็นพลังงานของคนใจบุญพลังงานของคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือสิ่งดีก็กำลังจะ ตอบแทนคุณเช่นเดียวกันโอ้ยสิ่งดีกำลังจะบังเกิดนะ เห็นไหมได้รับความช่วยเหลือได้รับการติดต่อสื่อสารการงานก้าวหน้าการงานเติบโตมีโอกาสขยับขยายนะไพ่8ดาบมีโอกาสจะ8ไพ่8ไม้เท้าโทษทีนะไพ่8ไม้มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีโอกาสเจริญเติบโตมีโอกาสผลงานก้าวไกลมีโอกาสขยับขยายรุ่งเรืองมีความก้าวหน้ามากขึ้นเห็นไหมเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่เลิศนะ โอ้โหสเตรงอ่ะไพ่คุณดีจังเลยอ่ะคนเก่งคนมีความสามารถคนแก้ไขสถานการณ์ได้นะคนเก่งคนมีความสามารถคนแก้ไขสถานการณ์ได้คนที่ เขาเรียกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยพลังงานของคนมีเซนส์พลังงานของคนมีของดีพลังงานของคนฉลาดนะพลังงานของคนที่สามารถควบคุมเหตุการณ์สถานการณ์ได้พลังงานที่สามารถแก้ไขหรือจัดการปัญหาที่คุณเจอได้พลังงานของคนที่สามารถจัดการแก้ไขอุปสรรคที่คุณเจอได้พลังงานของคนเก่งคนมีสติคนมีความก้าวหน้าคนมีความฉลาดพลังงานของคนแกร่งคนสตรองโอ้โหไพ่ของคนเก่งอะนะคุณมีของดีอยู่ในตัวด้วยนะคุณมีของดีอยู่ในตัวเขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่กำลังจะส่งผลให้ชีวิตคุณมีความเติบโตมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองช่วงนี้มีคนเมตตามีคนรักมีคนช่วยเหลือประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลย3ดาบโอ้โหคุณเนี่ยทรหดอดทน เจอเรื่องราวที่มันปวดใจมานะเจอเหตุการณ์ที่มันปวดใจมาเจอ เรื่องราวที่มันเป็นอุปสรรคเจอปัญหาชีวิตมามีความเครียดมาก่อนหรือว่า เจอเรื่องที่ไม่สบายใจมาก่อนบางคนอกหักนะบางคนอกหักบางคนมีบาดแผลในใจบางคนเนี่ยถูกเขาเรียกไงทำร้ายจิตใจบางคนรู้สึกว่า เขาเรียกไงสูญเสียกำลังใจก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นแบบนี้นะคุณน่ะ กำลังจะผ่านพ้นกับเรื่องราวที่มันปวดใจนะไม่ว่าคุณจะปวดใจเรื่องอะไรมาเจอความเจ็บปวดเรื่องอะไรมาโดนดาบสามดาบทิ่มแทงใจมาเรื่องราวอะไรก็ช่างที่คุณเจอมาต่อไปนี้คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆมาเยียวยาจิตใจคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆมาเยียวยาจิตใจหรือบางคนนะก่อนหน้านี้ถ้าใครอกหักมาก่อน ต่อมามีราชาถ้วยมาแล้วคุณกำลังจะได้รับเขาเรียกยังไงอะ ได้รับคนที่มามอบคุณค่าดีๆอ่ะมอบความรักดีๆให้กับคุณคนที่กำลังจะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคุณกำลังได้เจอคนแบบนั้นนะคนคนนี้ถามว่าเป็นคนใจดีนะสายเปย์เป็นผู้ให้ด้วยอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ได้เจอความรักนะคุณก็จะประมาณว่า สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตดีขึ้นมีความสดใสขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นเห็นไหมคือดวงกำลังจะสมหวังมากขึ้นก่อนหน้านี้คุณอาจจะผิดหวังจากเรื่องความรักผิดหวังจากการงานผิดหวังจากการเงินผิดหวังจากอะไรต่างๆเจอเหตุการณ์ใดๆที่มันไม่สบายใจมาต่อจากนี้เนี่ยจะมีความสบายใจมากขึ้นจะมีความสุขทางกายทางใจมากขึ้นนะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ นะจ๊ะไพ่ Devil โอ้โหช่วงนี้เสน่ห์แรงนะช่วงนี้เสน่ห์รุนแรงนะ Devil มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่ช่วงเนี้ยค่อนข้างจะดูดีค่อนข้างจะมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่เขาเรียกยังไงจะมีคนมาหลงรักจะมีคนมาหลงชอบจะมีคนมาโปรยเสน่ห์ให้กับตัวของคุณ มันจะมีคนมาเขายังไงมาขายขนมจีบมาติดเสน่ห์คุณมาติดเขาเรียกไง มาติดบ่วงเสน่หาในตัวคุณได้ มีโอกาสเจอแบบนี้เลยบางคนจะได้รับเขาเรียกไงมีสายเปย์มีสายเปย์มาช่วยมีคนมาอุปถัมภ์มีคนให้ได้เงินโดยเสน่หาได้ของมีค่าได้ ของขวัญได้อะไรแบบนี้โดยเสน่หามีโอกาสเจอแบบนี้ด้วยนะไพ่ Devil นะ Devil บางคนนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปติดอยู่ในบ่วงแห่งอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะติดซีรีส์อาจจะติดเกมหรืออาจจะติดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ Devil เนาะแต่เขาบอกว่าในสิ่งนี้เนี่ยเนาะ มันเปรียบเสมือนว่ามันเป็นยังไงอะ คือเต้ยมองนะมองจากจุดตรงนี้นะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างจากสิ่งนั้นน่ะประมาณนี้อยู่นะมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะไม่รู้แหละนะไม่รู้แหละว่าคุณกำลังจะได้อะไรแต่คือเต้ยมีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากสิ่งนั้นในเร็วๆนี้แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะจ๊ะเป็นไปในทางที่ดีอ่ะได้เงินโดยเสน่หาได้ของมีค่าโดยเสน่หาได้รับความช่วยเหลือโดยเสน่หาอะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้เสน่ห์เขาเรียกว่าต่อมเสน่ห์ทำแรงทำงานปุ่มเสน่ห์ทำงานนะมีคนมาหลงรักมีคนมาชอบมีคนมาติดพันได้ง่าย8ดาบ 8 ดาบบางคนยังติดอยู่กับเรื่องราวพันธนาการต่างๆที่มันเหนี่ยวรั้งความรู้สึก เหนี่ยวรั้งจิตใจ บางคนนะอยู่ในช่วงสภาวะที่เขาเรียกยังไง ออกจากจุดจุดหนึ่งไม่ได้ออกจากความเสียใจไม่ได้ออกจากความเศร้าไม่ได้ออกจากความรู้สึกเก่าๆไม่ได้หรือยังมีความวิตกมีความกังวลมีความกลัวอยู่บางคนเป็นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนนะบางคนก็อยู่ในช่วงจังหวะของคนที่ พลังงานของคนที่รู้สึกว่ายังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะ8ดาบ Devil บางคนก็อยู่ในช่วงจังหวะของ ก่อนหน้านี้นะอันนี้เป็นบางกรณีเป็นบางเคสนะเป็นบางพลังงานนะเป็นบางดวงชะตานะเป็นบางคนนะไม่สามารถตรงได้ทุกคนนะต้องทำความเข้าใจกับคลิป random ด้วยนะจ๊ะบางคนเนี่ยไปตกอยู่ในความสัมพันธ์เนาะที่มันแทรกซ้อนนะอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้ เห็นไหมสามดาบสามดาบคือสามเศร้าอยู่แล้วอะ Devil อีกนะ Devil คืออะไรที่มันอาจจะไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ด้วยนะทีนี้8ดาบ8ดาบคืออะไร8ดาบบางคนบล็อกกันนะบางคนเลิกกันบางคนบล็อกกันบางคนเพิ่งอกหักมาแต่ก็ยังเขาเรียกไงยังห่วงหาอาทรอยู่ยังมีความรู้สึกห่วงวิตกกังวลอยู่กับคนที่บล็อกคุณไปกับคนที่ คุณอกหักจากเขามาหรือเสียใจจากเขามานะแต่ถามว่าคนคนนั้นนะมีโอกาสกลับมาไหมก็มีอยู่นะก็มีอยู่นะหรือบางคนจะได้เจอคนใหม่ๆที่จะเข้ามาปลดล็อกปลดเขาเรียกไง พังกำแพงอ่ะนะพังกำแพงหัวใจของคุณบางคนเนี่ยกลัวความรักเห็นไหมอาจจะเคยอกหักมาเคยผิดหวังกับความรักมาแล้วก็ปิดกั้นตัวเองไม่กล้าเปิดใจตัวเองไม่กล้าเปิดประตูหัวใจอีกแล้วแต่จะมีคนเนี่ยมาพังกำแพงมาพังประตูหัวใจของคุณแล้วก็มามอบสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักให้กับคุณแล้วก็แถมแบบมารักษาดามใจให้คุณด้วย มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะ คนที่คุณรอคอยก็จะกลับมา <laughs> นะบางคนไม่ได้รอคอยก็ไม่เป็นไรนะก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ในเคสนี้นะพลังงานได้ให้ 60% เลยคนที่คุณรอคอยคนที่เคยทำให้คุณเสียใจและคุณยังรอคอยเขาอยู่เขาจะกลับมาด้วยเขาจะปลดบล็อกคุณเขาจะกลับมาอีกครั้งในดวงชะตาของคุณคุณเหมือนกับว่าตัดกันไม่ขาดประมาณนี้ด้วยนะอ่ะสองไม้ สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์โดดเด่นสิ่งที่รอคอยโดดเด่นมีโอกาสขยับขยายงานมีโอกาสขยับขยายหน้าที่มีโอกาสขยับขยายผลงานมีโอกาสที่จะมีคนมาปลดบล็อกหัวใจปลดล็อกกุญแจใจของคุณด้วยนะ เป็นพลังงานที่ดีนะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณคาด สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ดั่งใจปรารถนาเนาะ มีคนช่วยเหลือก็แล้วกันนะไพ่สองไม้เท้านะ หุ้นส่วนดี partner ดีนะ งานโซเชียลงานออนไลน์ดี งานต่างประเทศดีเนาะ การรอคอยก็ดีนะแรงอธิษฐาน แรงอธิษฐานบางคนแอบอธิษฐานนะเนี่ย คนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยบางคนแอบอธิษฐาน แอบอธิษฐานเรื่องขอให้มีพลังงานอะไรเข้ามาในชีวิตมั่งเป็นพลังงานแห่งตัวตนบุคคลมีนะ คุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นด้วยนะ บอกเลยนะ คุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นอ่ะการเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีหนึ่งไม้เท้าเนาะช่วงนี้มีไฟช่วงนี้มี passion ช่วงนี้มีไฟช่วงนี้สมหวังนะ ความรักการงานดีนะ ความรักดีการงานดี The Magician 8ดาบ move เอ้ย8ถ้วย move on ได้อุ้ยปาฏิหาริย์เกิดอะไพ่คุณดีนะ ไพ่คุณดีนะ บอกเลย The Magician มองเห็นพลังงานของคนเก่งคนมีความสามารถใครไปขอพรให้เจอคู่แท้ให้เจอความรัก คุณมีโอกาสเจอนะ ใครไปขอพรให้เจอคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือ คุณมีโอกาสได้รับสิ่งสิ่งนั้นอ่ะช่วงนี้พลังงานดี ช่วงนี้ไอเดียดี ช่วงนี้สมองแล่นนะ คนเก่งคนมีความสามารถพลังงานเหมาะกับการพูดด้วยเนาะบางคนเป็นครูนะเป็นคุณครู บางคนเป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นหมอดูเป็นพ่อหมอแม่หมอเนาะพลังงาน The Magician พลังงานของคนเก่งคนมีความสามารถพลังงานของคนที่มีความฉลาดนะนะบางคนคุณจะได้เจอกับใครบางคนที่คนคนนั้นเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถมีความฉลาดเนาะแล้วคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ใช้คำพูดได้ดีด้วยนะเนาะ The Magician ช่วงนี้การงานโดดเด่น การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ คุณกำลังจะหันหลังกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณได้อย่างแน่นอน คุณกำลังจะเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเคได้อย่างแน่นอน8ถ้วยคือการ move on 8ถ้วยคือการหันหลัง8ถ้วยคือการเดินออกมาจากเรื่องราวร้ายๆหรือว่าเดินออกมาจากฝันร้ายคุณกำลังจะได้เดินออกจากฝันร้ายของคุณแล้วนะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ ใครบางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีเทวดาคุ้มครองนะ1เหรียญจ้ะ1ไม้1เหรียญโอกาสที่ดีนะ โอกาสเงินโอกาสทองหยิบจับเงินทอง บางคนจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต บางคนกำลังจะมีคนเดินเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง พลังงานของคนที่หันหลังให้คุณกำลังจะเดินกลับมาเพื่อขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง10เหรียญเลิศหรูนะอ่ะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย10ดาบนะ10ดาบหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยดาบเล่มสุดท้ายแล้วนะมันเรื่องราวไม่ดีกำลังจะจบสิ้นไปต่อไปชีวิตจะพลิกผันชีวิตจะพลิกฟื้นกำลังจะได้หลุดพ้นจากสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเค กำลังจะได้เดินออกมาจากเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ชีวิตกำลังจะได้เดินออกมาจากเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ชีวิตคุณติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคุณกำลังจะได้ออกมาจากจุดนั้น1เหรียญกับ10เหรียญมาคู่กันเลยเป็นไพ่ที่รวยมั่งคั่งร่ำรวยอนาคตการเงินคุณดีอนาคตเป็นเศรษฐีอนาคตจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่อนาคตจะได้บ้านได้รถอนาคตกำลังจะได้เงินแสนเงินล้านอนาคตกำลังจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินหลายสิบหลายร้อยล้านโอ้โหใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้บอกได้เลยนะดวงชะตาคุณรวยนะโดยเฉพาะใครที่ติดต่อสื่อสารงานต่างประเทศเห็นไหมสองไม้อ่ะคนคนนี้เขามีสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เขามีโลกอยู่ในมือเห็นไหมคือคู่ partner หุ้นส่วนดีนะกัลยาณมิตรดีคนช่วยเหลือดีนะคู่หุ้นส่วนคู่เขาเรียกไงคู่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยดีบางคนมีการเขาเรียกยังไง ตกลงเกี่ยวกับเรื่องราวการงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ตกลงกับหุ้นส่วนน่ะประสบความสำเร็จเรื่องราวการงานสิ่งที่รอคอยคาดหวังได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคุณจะรวยนะคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี่ยดวงของคุณเนี่ยหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยและ10ดาบสิ้นสุดเรื่องราวเลวร้ายสิ้นสุดวิบากเคราะห์กรรมปาฏิหาริย์ดีๆสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนไปมูเตลูมานะบางคนเป็นสายมูเตลูไปขอพรอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยไหมไพ่ The Magician นะพรที่คุณขอคุณก็จะสมหวังสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้คุณก็จะประสบความสำเร็จนะบางคนตัวคุณเองอาจจะเป็นเขาเรียกยังไงอ่ะเป็นคนมี sense เป็นคนมี sense เป็นคนมีของดีเป็นคนที่ อ่านความคิดคนได้เป็นคนที่เขาเรียกยังไงอ่ะ มีสัมผัสที่6อ่ะมี sixth sense ที่ดีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นปาฏิหาริย์ชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นดวงกำลังจะพลิกนะมีโอกาสได้หยิบจับเงินทองมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งมีโอกาสเป็นเศรษฐี นะมีโอกาสเป็นเศรษฐีหยิบจับอะไรช่วงเนี้ยเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาบางคนได้บ้านบางคนได้รถบางคนได้ครบเลยทั้งบ้านทั้งรถและเงินมากมายอะไรประมาณนี้เลยสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะโชคดีจะร่ำรวยรุ่งเรืองเจริญหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองธุรกิจก้าวหน้าการงานก้าวไกลนะจ๊ะรวยไวๆทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า